สวัสดีครับ ผมวีมิตซูรุ่งเจริญสาขาพระรามสองนะครับผม วันนี้นะฮะผมมาในมาดนะครับ สีแดงนะผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ แมนยูนะฮะเราแมนยูต้องใช้รถสีแดงนะครับ ก็วันนี้นะฮะผมมานำเสนอนะครับแอททราจนะครับ เป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับ มาแรงเลยสำหรับพาเรานะครับ ไปตะลุยนะครับ ในสนามแข่งทุกๆที่นะครับ ที่มีแข่ง รถคันนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันเลยนะครับ วิ่งได้นะครับ เกือบ ยี่สิบสอง กิโลลิตรนะครับผมคันนี้ จุดเด่นก็คืออัตราเร่งดี ประหยัดน้ำมันขับง่ายนะครับ เกียร์ออโต้ขับสบาย ความปลอดภัยครบครัน มีถุงลมนิรภัย ก็เดี๋ยววีนะครับ พามาดูรถคู่ใจนะครับสำหรับชาวสีแดงเลือดสีแดงอย่างพวกเรานะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรุ่นรองท็อปนะครับนะครับ คันนี้นะครับ ผ่อนไม่แพงผ่อนเบาๆนะครับ หลัก เจ็ดพัน กว่าบาทก็ผ่อนได้แล้วนะครับผมลูกค้านะครับ ตอนนี้มีแคมเปญนะครับ เป็นลูกค้าเก่ามิตซูบิชิรับคูปองน้ำมันเลยนะครับฟรีหมื่นโลเพื่อไปเติมนะครับพาไปตะลุยทุกทัวร์นาเมนต์นะจะได้แชมป์มาฉลองกันปีนี้นะแมนยูต้องมานะฮะโอเค รุ่นนี้นะเป็นรุ่น limited นะครับ ตัวแต่งสีแดงหลังคาดำนะครับ มีอยู่สองสีเลือกนะครับ ระหว่างสีขาวกับสีแดงแต่อย่างผมนะครับ ผมชอบสีแดงครับ หัวใจเกิดมาก็เป็นสีแดงไม่เคยเปลี่ยนสีนะ ไปด้วยกันเลยมา ตัวนี้นะครับจุดเด่นก็คือตามวีมานะฮะล้อแม็กตัวนี้สีดำตัดกับสีแดง เข้ากับผมเลย กางเกงและเสื้อสีแดงดำนะฮะเราเข้ากันเลย กระจกสีดำนะฮะทำให้ดูสวยงามโดดเด่นสไตล์สปอร์ต หลังคาทำสีดำให้ตัดแดงดูเท่นะฮะอย่างพวกเรานะฮะพาไปยิงประตูเลยฮะวันนี้หนึ่งศูนย์นะฮะซื้อรถกับวีนะฮะแมนยูชนะ โอเคเพื่อนๆตามมาดูข้างหลัง เดี๋ยวมาดูที่เก็บรองเท้านะฮะเดี๋ยวผมพามาดู ดูข้างหลังเลย จุดเด่นไฮไลท์เราเนี่ยเจ้าแอททราจคันนี้ คุณดูนะครับ วันนี้นะฮะถ้าคุณเอาอุปกรณ์ฟุตบอลนะฮะพาเพื่อนๆนะครับห้าคนใส่รองเท้าสตั๊ดดีๆนะใส่ในนี้โอ้โหคุณดูพื้นที่เก็บของผู้โดยสารใหญ่มากนะฮะคันนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับสายกีฬาอย่างพวกเรา ผมมั่นใจนะฮะขับคันนี้นี่ตรงได้เลย โดดเด่นสวยงามนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูภายในภายใน เดี๋ยวเพื่อนๆตามมานะ โอ้ภายในนี่กว้างนะครับ รองรับนะครับ นั่งข้างหลังสี่คนนี่สบายเลยนะครับผม อ่าดูภายในกว้าง กว้างขวางนะไม่อึดอัด แอร์มาทั่วถึงนะ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านคนขับนะครับเบาะตัวนี้เบาะ limited นี่เข้ากับโทนเลยนะครับเป็นเบาะแดงด้ายดำ นะเดี๋ยวมาดูเบาะเลย คันนี้ผมบอกเลยเบาะทำแบบ วี ไอ พี มากๆเลยนะฮะ โดดเด่นเลยแดงดำนะฮะเข้ากับชุดวันนี้เลยที่จะพาไปสนามแข่ง นะครับ อ่าดูเครื่องเสียงนะครับมีจอมีอะไรให้นะครับไว้ดูบอล อ่าเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นดีๆนะครับตามวีมาเลยครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับที่วีกำลังนำเสนอต่อไปนี้สำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆสายฟุตบอลกีฬาอย่างพวกเรานะครับสายแดงของเราเนี่ย รถรุ่นนี้นะครับวีจัดโปรโมชั่นนะครับ ดาว สามพัน นะครับออกรถได้เลย นะครับเพียงนะครับทุกท่านมีเครดิตนะครับ ไม่ติดแบ็คลิสต์โทรหาผมนะครับเดี๋ยวผมจัดการไฟแนนซ์ให้นะครับ แล้วก็ทำไมต้องเป็นมิตซูบิชิคันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่ามิตซูบิชิตอนนี้นะครับจัดแคมเปญนะครับ ลูกค้าออกรถวันนี้นะครับเราแถมบำรุงรักษา ฟรีห้าปีคืออะไรบ้างน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรกกรองน้ำมันเครื่องนะครับของเหลวต่างๆครับ เราดูแลฟรีห้าปีแสนโลนะครับเป็นเจ้าแรกตอนนี้และเจ้าเดียวที่เราแถมบำรุงรักษาฟรีห้าปีนะครับ พวกนี้นะครับถ้าท่านเข้าศูนย์นะครับอย่างน้อยครับมีอยู่ประมาณ สามสี่ หมื่นตลอดห้าปีแสนโลแต่วันนี้นะครับ เราชาวแมนยูนะฮะจัดค่าใช้จ่ายส่วนนี้เป็นศูนย์เลย นะครับส่วนเรื่องของแถมทุกท่านชอบแต่งสเกิร์ตแบบไหนเนี่ย ก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนที่จะตกไฟนี้นะฮะ นะฮะติดต่อผมมาได้เลยครับ วี ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สอง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในสนามบอลนะฮะ แมนยู ไปแล้วนะครับ